ข้ายจิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหลา่าทุกชกั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาพหยาบทั้งหมดนสิ้นตั้งแต่อเวจี v G, มหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษกา,การใช้กรรมในทุกๆุเขตแดนน้อมใจขอขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานังคัจฉามิสังขังสรานังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยามปิธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยมปิสังขังสรานังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรานังคัจฉามิ ตติยมปิธรรมังสรานางขจามิตาติยมปิสังขังสราน่งขจามิขอนอบน้อมอ,องค์มหาบรมีทุกพระองค์สม,มัมประธานกรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหยาบคายหยาบกระด้างปฏิเสธปฏิคะดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลน เคยทำร้ายทำลายย่ำยีบีทาต่อพระธรรมต่อศาสนาต่อองค์มหาบารมีต่อองค์คุณเบื้องสูงต่อผู้โปรดสัตว์นอเนื้อพุทธางกูทั้งหลายเคยดื้อรันดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลาย อย่างสุดโตงอย่างหัวจนฝาหลงเอาแต่โลกิยวิสัยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณในการใช้ชีวิตไปตามกรรมกรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลายผิดต่อพระศาสนาผิดต่อพระสัจธ,ธรรมทั้งหมดทั้งสิน้น กรมที่เคยนำพาผู้อื่นให้หลงวกวนอยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตรทั้งหลายในความหยาบกระด้างแห่งพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายกรรมที่เคยอินดีพอใจลุ่มหลงมัวเมาเคยใช้อำนาจวาสนาบาร,รมี ในการส่งเสริมการกระตุ้นการค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับเคยเอื้ออำนนยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องหลงตอกยำวกวนหมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในการมาราคาทั้งหลาย ในโลกียสุขโลกียวิสัยทั้งหลายในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลายในการ,รม,มนุษย์ทั้งหลายในภัสสอไอตนะทั้งหลายในความเห็นความหมายทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ทั้งหลายการ,รมที่เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติด หลงมัวเมาในวัตถุสิ่งของทั้งหลายในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความหลงไหลในความสวยงามแห่งรูปกายของตนในคตินิยมในค่านิยมในอุดมการทั้งหลายในสุรายาเมาของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายอบายมุขทั้งหลาย การพนันขันต่อทั้งหลายในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลายในความแปลกใหม่ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในความสุขสบายทั้งหลายอารมณ์จมแช่แห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลมัวเมาในการเสพสังวาส เศพเมทุนทั้งหลายกรรมที you uh, ่เคยเกี่ยวพันในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าทั้งหลายกรรมที่เคยแอบอ้างองคุณเพื่อผลประโยชน์แห่งตนและพวกพ้องโดยมิชอบกรรมที่เคยแอบเบียดบังช่อชนคดโกงวัดวาศาสนาทั้งหลายกรรมที่เคยใช้กำลังใช้อิทธิพลแห่งตน ในการข่มขู่บังคับขืนใจผู้อื่นในการหาอยู่หากินในการหลอกลวงผู้อื่นในการค้าขายยาเสพติดการค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายการใช้แรงงานผู้อื่นอย่างไม่เหมาะไม่ควรการใช้รูปแบบหน้าที่ของตนในการเบียดเบียนในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ ต่อาศาสนา,าหรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน,น,ก,นกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีกรรมทั้งหลายทั้งปวง,ง,งอ,งอกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีจะกระทำด้วยตนเองก็ดีหรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทุกกรณีกรรมในทุกลักษณะกรรมที่เคยทำให้ตนเองและผู้อื่นทั้งหลายต้องหลงมัวเมาในกามคุณการมรมความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาทใหญ่ในโลกีสุขทั้งหลายและไกลห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระศารนาอย่างความมืดมน แกสังสารวัตรแห่งสงรรพสัตว์ทั้งหลายหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว,ลลวขอองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษและเอาโหสิกรรมให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม,น,น,รรมนับตั้งแต่การบัดน,นี้เป็นต้นไป หากเกิดในพบหนึ่งชาติใดก็ตามก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสธรรม อย่างสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวนไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงตั้งเอาความหลงยึดติดคตินิยมค่านิยมความหลงพึงพอใจในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในภาษาไอตนะทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลเกียสุขโลเกียวิสัยทั้งหลายในการมราคะในอารมณ์กรรมในการมนุษย์ใสในจริตราคาทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจ ในกนมามคุณหรือการมารมทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความพึงพอใจความคลั่งคล้ไหลหลงในรูปลักษณ์แห่งตนในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยัย่วยวนใจทั้งหลายในวัตถุสิ่งของในรูปธร,รรมนามธร,รรมทั้งหลายในสุรายาเมาสิ่งเสพติด การพนันทั้งหลายความโลภในทรัพย์สมบัติความหรูหราฟุ่งเฟือยทั้งหลายความสุขสบายความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลายหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอจดใช้นี่เวนี่กรรมทั้งหลายโดยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระศารรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ด้วยความขี้คลายสว่างสวยในพระศาสธาร,รมวยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศา,าสนาและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติาาตและขอชดเชยชดใช้โดยมหาสังฆทานทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนถึงการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรพสัต์ทั้งหลายในทุกหมเหล่าชั้นภูมิพึงได้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเธอ,อโอโหสีอโหสีอโหสีโสโสโ